สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีตรวจเช็ค ปัญหาสุขภาพของฮาร์ดดิสก์ computer ของเรานะครับ ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม นะครับ โดยผมจะโหลดโปรแกรมนี้มานะครับ เห็นไหมครับ HDD นะครับ Tool ตัวนี้นะครับผม พิมพ์เข้าไป search ใน Google นะครับ แล้วก็โหลดตัวนี้ครับ นะฮะ คลิกเข้ามานะครับผม จากนั้นเราก็มาโหลดตัวนี้นะครับ คลิกโหลดนะครับผม แล้วก็มันก็จะไปอยู่ในไดรฟ์ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเราก็คลิกนะครับขึ้นมาแล้วก็ run นะครับ แล้วก็ yes นะครับผม แล้วก็ next นะครับ ติ๊ก นะครับผม แล้วก็ next นะครับผม แล้วก็ next นะครับผม แล้วก็ next นะครับผม ถ้าอยากให้มันโชว์อยู่ไอคอนหน้าจอก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ install นะครับ ติดตั้ง นะครับ ตรงนี้ สามารถคลิกมันจะรันขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะปิดนะฮะ ปิดแล้วก็ finish ไปนะครับ แล้วก็พับ นะครับ โปรแกรมพอติดตั้งเสร็จจะอยู่หน้าจอนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ double click ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ yes นะครับผม ก็โอเค นะฮะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสแกนตัวฮาร์ดดิสก์ให้ดูนะครับ ฮาร์ดดิสก์ในเครื่องผม 3,000 จิกนะครับ แล้วก็ 500 จิกนะครับ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนตัว ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ตอนนี้แล้วกันที่ external นะครับผม เราก็ติ๊กตรงคำว่า error scan นะครับ ตรงตัวนี้ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องติ๊กquick scan นะครับ เราสแกนปกตินะครับผม นี่นะครับ คือถ้าเราสแกนนะครับ มันต้องถ้าคุณภาพของฮาร์ดดิสก์ปกติเนี่ย มันจะเขียวทั้งลูกนะครับ มันจะไม่มีสีขึ้นมานะครับ ถ้าแดงมีสีแดงขึ้นมาก็จะเป็น bad sector ก็คือฮาร์ดดิสก์ไม่ดีแล้วนะครับ ผมก็ให้ทำการเปลี่ยนนะครับ หรือเตรียมสำรองข้อมูลไว้นะครับผม อันนี้คือสุขภาพนะครับ ดูไม่มีสีอะไรนะครับผม แล้วก็ Error Scan นะครับ เราจะสแกนตรงนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับผม บางทีเครื่องเรามันช้า มันใช้งานมันไม่ค่อยลื่นนะครับผมลง Windows ใหม่แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องมาสแกนตัว ฮาร์ดดิสก์ดูนะครับว่าตัวฮาร์ดดิสก์มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์นะครับข้างในนะครับ มันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นจานหมุนนะครับ บางทีนะครับ ตัวจานมันเป็นรอยนะครับ หรือว่าเข็มนะครับ มันไปขูดจานเป็นรอย มันทำให้ตัวเนี้ย มันเสียได้นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะได้ดูว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราสแกนเสร็จแล้วถ้ามันเขียวในลักษณะนี้นะครับผม ตรงสุขภาพตรงที่เป็นรูปกากบาทสีแดงตรงนี้นะครับ นะฮะ คือถ้าปกติอย่างนี้ก็คือฮาร์ดดิสก์ส่วนมากก็จะปกติใสนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องฮาร์ดดิสก์เป็น bad sector หรือเสียนะครับ แต่ถ้าสแกนเสร็จนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมฮะ มันแดงเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับ สุขภาพไม่ดีนะครับพูดง่ายๆคือฮาร์ดดิสก์เสียครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับผม ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย บางทีเปิดเครื่องขึ้นมาจะทำให้จอฟ้าค้างบางช่วงนะครับ หรือใช้งานไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบให้เหมือนเราเห็นภาพเหมือนเราดูหนังแผ่นที่มันสะดุดอะครับ ถ้ามันอ่านไปได้มันก็จะผ่านไปได้ ถ้ามัน เสียมากหรือเป็นรอยมากมันก็จะค้าง ตัวฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนกันครับ ถ้ามันแดงลักษณะนี้ฮะ ถ้าเข็มมันอ่านไปได้นะครับ จานมันอ่านไปได้เนี่ย จานตัวนี้ครับ ถ้ามันอ่านไปได้เนี่ย มันก็จะใช้งานได้ ถ้ามันเสียมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้ามันขึ้นลักษณะนี้ ถ้าสแกนแล้วมันขึ้นลักษณะนี้นะครับ ให้ถ้ามันยังเปิดเครื่องได้อยู่ให้สำรองข้อมูลนะครับ ออกไว้ในแฟลชไดรฟ์หรือเอาไว้ใน external hard disk นะครับผม จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับคือรูปแบบนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ